สิทธิเป็นแค่เรื่องคุ้นหู หรือแค่รู้ว่ามี จริงหรือไม่ มาลองดูกัน
ตื่นเช้าขึ้นมาเราทำอะไรกันบ้าง
ถ้าคุณนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ในบ้าน นั่นคือคุณได้มีที่อยู่อาศัยที่เอื้อต่อการดำรงชีวิต
อีกอย่างได้เข้าถึงเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นทุกวัน
ถ้าคุณได้เข้ารับบริการที่โรงพยาบาล นั่นคือคุณได้เข้าถึงบริการสาธารณสุข
ถ้าคุณได้ออกไปทำงาน นั่นคือคุณได้เข้าถึงการจ้างงาน ซึ่งพ่วงด้วยสวัสดิการตามกฎหมาย
หรือแม้แต่การไปโรงเรียน นั่นคือคุณได้เข้าถึงการศึกษา ไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่วงชีวิตใด กำลังทำอะไร หรืออยู่ที่ไหน
เพื่อไม่ให้สิทธิกลายเป็นแค่เรื่องคุ้นหู หรือแค่รู้ว่ามี แต่เป็นสิทธิที่ทุกคนควรได้รับอย่างแท้จริง คุณสามารถเข้าไปแสดงความคิดเห็นว่าอยากให้รัฐยกระดับสิทธิในด้านใดบ้าง ตาม QR Code นี้ค่ะ
เพราะทุกก้าวของชีวิต
เพราะทุกก้าวของชีวิต คือสิทธิทางเศรษฐกิจ
ทางเศรษฐกิจ
สังคมและวัฒนธรรม
และวัฒนธรรม